โอเคนะ โอเค ทั้งสามคนค่ะ อยากให้พูดถึงความรู้สึกที่มาร่วมงานกับ Grab ในวันนี้หน่อยค่ะ
ความรู้สึกที่มาร่วมงานกับ Grab ในวันนี้
ก็รู้สึกยินดีกับ Grab นะครับ 10 ปีนี่
ครับ
10 ปี
ไม่ใช่เวลาที่น้อยๆเลย และเป็น 10 ปีที่ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่แล้วก็มั่นคงมากๆ
ใช่
เพราะว่า
ครับ
เราก็เชื่อว่าหลายๆ คนก็ใช้บริการของ Grab ในทุกประเภทเหมือนกัน
ใช่ครับ
อยู่แล้ว
ก็ปีนี้เป็นปีที่ 10อะเนาะเราก็เชื่อว่า Grab คงไม่หยุดพัฒนาแค่นี้แน่นอน เราก็เชื่อว่า
ใช่
Grab จะพัฒนาบริการดีๆ ให้กับคนไทยแบบนี้ไปอีกนาน
ครับก็ส่งความสุขให้คนไทย ส่งอาหารอร่อยๆให้คนไทยแบบนี้ตลอดไปครับ
เรียกว่าอำนวยความสะดวกคนไทยดีกว่า
ใช
ใช่ค่รับ
ทุกอย่างจริงๆเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
ค่ะ โอเค ในฐานะที่10 ปีแล้วเนาะ อวยพรให้ Grab กันหน่อยค่ะ
อวยพรให้ Grab กันหน่อยนะครับก็
ครับผมนะครับไบร์ทก็ขออวยพรให้ Grab นะครับ ดีเป็นที่หนึ่งอย่างนี้ตลอดไปแล้วก็ดียิ่งๆขึ้นไปอีกอย่างนี้เรื่อยๆครับผมให้มีปีที่
ครับ
11 12 13 14 15ไปถึง30 10ปีเลยครับ
แล้วอย่างที่ไบร์ทบอกไปนะครับ เราก็รู้สึกว่า Grab อยู่กับคนไทยมานานมากแล้วตอนนี้ก็ปีที่ 10 แล้ว แล้วพวกเราก็เชื่อว่า Grab เองก็จะอยู่บริการดีๆ ให้กับคนไทยแบบนี้ไปอีกปีที่ 11 12 13 14 จนอาจจะถึงตอนเราแก่เราก็ได้
ครับผมก็อยู่คู่เราไปจนแก่แล้ว <laughs> แล้วก็รุ่นลูกรุ่นหลานต่อๆไปอีกนะครับอยู่กันยาวๆเลยนะ ครับผม
อันนี้เหรอ
ครับผม
โอเค
ได้ครับ
นอน
อ่ะเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนค่ะถ่ายรูปก่อนนะ
ได้ครับ ก็พี่แดด
กล้องพี่แดนลูก